สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนนะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งอันที่ข่อยปักชำต้นใบกะเพราพี่น้องเอายอดไปปักชำอัน ในน้ำพี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็ครบ เป็นเวลาสองอาทิตย์พอดีพี่น้อง อันที่เฮ็ดใหม่เลยอันที่อันเก่าเอาลงดินไปแล้วครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งวิธีการปักชำใบกะเพราอย่างแบบละเอียดเลยพี่น้อง ไปเบิ่งกันได้เลยครับผม นี่ครับผม อันนี้อันที่เฮาปักชำก้อนหนานี่พี่น้อง อันนี้ทดลองมันก็ขึ้นอยู่พี่น้อง อันนี้ทดลองก้อนพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่ครับผม แต่ว่ามันคือบ่ใหญ่เป็นหมู่ก็หดหดน้ำเกือบซุมื้อแล้วพี่น้อง หดน้ำซุมื้อดินยังซุ่มๆอยู่นี่พี่น้อง เห็นบ่ดินเจ้านิ้วจิ้มลงไปได้อยู่ ถ้าดินมันแข็งนิ้วจิ้มไปบ่ได้พี่น้อง นี่ก็ตัดเอายอดซุมนี้แล้วพี่น้องนี่ นี่ตัดยอดซุมนี้เอามาปักชำนะครับผม นี่ผลออกมาสิ ได้ประมาณนี้ครับผม เนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็ต้นน้อย เนี่ยเห็นว่าพี่น้อง อันนี้ต้นน้อย ต้นน้อยเขาก็เอาลงดิน ต้นน้อยเขาก็เอาลงดินพี่น้อง นี่ครับผม นี่เขาก็เอาลงดิน อันนี้ก็สมุนไพรพี่น้อง อันนี้ปัก อันนี้ปักไว้ในดินเนี่ย ขึ้นเซยไหมนี่ เออว่ะ ตัดแล้วก็ปักไว้ในดินพี่น้อง ขึ้นเสย นี่ต้นนี้ก็กำลังสิขึ้นนี่ เบิ่งอันต้นใหญ่ ต้นนี้สูงขึ้นแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ปักชำพร้อมกันแล้วพี่น้อง สูงขึ้นริ้วเลย นี่พี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งราก อันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับ ชำ ชำกะเพราพี่น้อง อันนี้ชำใบกะเพราชำต้นกะเพรา เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นี่พี่น้อง มันก็สิ เป็นขวดน้ำขวดลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรนะพี่น้อง ขวดใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้วเราเอามาตัด ตัดเอา ปากมันออกจังซี่พี่น้อง อันนี้ปากมัน นี่พี่น้อง เห็นว่าเห็นรากมันบ่นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง นี่รากขาวๆนี่พี่น้อง นี่รากออกแล้วครับผม อันนี้เป็น สองอาทิตย์พอดีพี่น้อง นี่ สองอาทิตย์มื้ออื่นแล้วพี่น้อง อันนี้เขาก็ได้สิบสามวัน ครบสองอาทิตย์พรุ่งนี้แหละครับผม เพราะว่าปักไว้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่แล้วนะมื้อนี้ก็ครบสองอาทิตย์ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นฟองน้ำนะครับผม ยัดอยู่หมองปากนี่พี่น้อง เป็นฟองน้ำที่ยัดอยู่ในปากมัน เพราะว่าเขาสิลั่ง ลั่งต้นมันไว้พี่น้อง ลังต้นมันไว้ไม่ให้มันจมน้ำนะครับผม แล้วก็เอากิ่งมันโผล่ออกมานิดเดียวพี่น้อง หรือให้มันพอดีกับฟองน้ำนี่พี่น้อง มันจั่งสิบ่ตาย มันจั่งสิบ่เน่ามั้ง แล้วเราก็เอาไปแช่ในน้ำ เอาไปแช่ในน้ำจั่งซี้เลย ถิ่มไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ต้องมาสนใจมัน ครบสองอาทิตย์นี่พี่น้อง ครบสองอาทิตย์รากก็ออกจั่งซี้เลยครับผม นี่ ถ้าถิ่มไว้สามอาทิตย์มันคงสิยาวกว่านี้แล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม เอาไว้พอปิ่ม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 น้ำ ให้พอน้ำ น้ำบ่ท่วม น้ำก็ใส่พอดี ให้พอดีกับอันนี่เลยพี่น้อง พอดีกับปากขวดเนี่ย เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ครับผม เห็นบ่น้ำ น้ำพอดีกับปากขวดเลยนี่ ดำๆนี่ ดำๆมันสิเป็นปากขวดพอดี เพราะว่าเรายัดฟองน้ำสีดำเข้าไป เพราะว่าถ้า ถ้าให้น้ำมันท่วม เดี๋ยวมันสิตายพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ทดลองดอกครับผม ว่ามันสิตายหรือบ่ตาย บ่ บ่อยากทดลอง เพราะว่าได้ผลแบบนี้แล้วก็เลยเฮ็ดแบบนี้ไปเลยครับผม นี่ อันนี้ต้นที่เราเอาลงดิน ที่มันได้ผลตอนนั้น อันที่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่พี่น้องเดี๋ยวสิมาอธิบายเด้อครับผม เราเอาขวดลิตรมาแล้วก็มาปาดครึ่ง ปาดครึ่งแล้วก็เอาหายอดใบกะเพราพี่น้อง ยอด ยอดใบกะเพราบ่แม่นต้นแข็งๆมันเด้พี่น้อง เราบ่เอา เราบ่เอากิ่งแข็งๆมันเด้ เราเอายอดมัน เรายอดอ่อนๆมัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวสิพาเบิ่งนี่ เนี่ยยอดอ่อน เอาดอกมันไปนำก็ได้พี่น้อง เนี่ยตัดเอายอดอ่อน ยอดอ่อนหม้อง หม้องใบมันพอดี หม้องใบมันพอดีเลย หม้องใบข้างล่างมันตัดออกไป ตัดออกไปแล้วก็ไปเด็ดเอาใบมันออก เด็ดเอาใบมันออกนิดนึง ให้มันเหลือใบเลี้ยงต้น ใบสังเคราะห์แสงให้มันนำ มันจั่งสิได้สังเคราะห์แสง แล้วเราก็เอามายัดใส่กับฟองน้ำพี่น้อง เรามายัดใส่กับฟองน้ำจั่งซี้ พอให้ พอให้กิ่งตรงยอดมันน่ะ ปิ่มๆออกมาจั่งซี้พี่น้อง นี่เห็นบ่ เห็นรากมันออกบ่บ่ นี่เราบ่ได้เอาต้นยาวลงมาเลยเลยพี่น้อง เราเอาต้นประมาณเสมอกับปากขวดเลยอะพี่น้อง เออ ทุกอย่างเสมอกับปากขวดพี่น้อง เทิงน้ำเทิงต้น ให้เสมอกับปากขวดเลยเด้อครับผม ถ้าบ่ซั้นเดี๋ยวมันสิตาย ครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม แล้วเราก็ถิ่มไว้จั่งซี้ประมาณสองอาทิตย์พี่น้อง ถึงสามอาทิตย์ครับผม ถ้าสามอาทิตย์มันจั่งสิสมบูรณ์ดีพี่น้อง สองอาทิตย์มันก็น้อยอยู่นี่ สองอาทิตย์รากมันก็ออกน้อยอยู่ แต่ก็สำเร็จพี่น้อง สามต้นแล้วพี่น้อง สามต้นแล้วตั้งแต่ที่เฮ็ดมา ครับผมกับประมาณนี้แหละครับผมสำหรับปักชำใบกะเพรามื้อนี้มาอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับผม กะจังใดสำหรับคลิปนี้กับเพื่อเป็นความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ เอาไปเฮ็ดนำนะครับผม นี่ขยายพันธุ์พี่น้อง จังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee นำเด้อพี่น้องจังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ